สองพระเอกประจำทีมงาน ซ้ายมือท่านผู้ชมครับพระเอกวินเทจเสียงเพชรหลานหอมหวน และ พระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
เมื่อสุริยัน แบ เอียง นั้นริมชะเรียง หน้าลาน สองยอดบุรุษ สองยุทธการ จนเชี่ยว ชาญสนาม
ว่าชาติสิง ยิ่งเสมอ กว่าเพื่อนกาพวกหมู่ มีเอกลักษณ์เป็นนักบู มีเลือดนักสู้ โบมบาม
เป็นสิ่งพงาดมา สง่า
ทั้งกิ ริยางงดงาม สวัสดีพี่
อย่าให้เสียชื่อพ่อ พ่อเราพญาศรีไสยนรงค์ ทั้งพี่ใหญ่ และพี่กลางและเจ้าเล็ก
ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนพี่
พ่อเราเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาในเมืองมาก จะไม่ให้เสียการเสียงานวิชาที่ฝึกซ้อมไว้เดี๋ยวพี่มานะ
ไปไหนอะ
ไปไปเข้าพิธีแป๊บนึง
ขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ใหญ่ ครับครับ อย่าให้ผมยืนเหงานะพี่นะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้นะครับ เราทั้งสองคนนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
นี่คือความรักความเมตตาของท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชม ที่มอบรางวัลให้กับสองพระเอกประจำทีมงานนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับกราบขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับ
ขอบคุณครับ น้องชาย มารับรางวัลเร็ว ก่อนที่จะกลับบ้าน พี่ได้ข่าวว่าในวังหลวงตอนนี้มีการชิงตำแหน่งพระศรีสงครามเกิดขึ้นพี่คิดว่าพี่ใหญ่ต้องเดินทางไปก่อนเราแน่ เห็นทีว่าเราสามพี่น้องต้องมีคนใดคนหนึ่งได้ตำแหน่งพระศรีสงครามเดี๋ยวจะชวนน้องไป ประลองฝีมือในวังหลวงดีกว่า
พระเอกวินเทจเสียงเพชรหลาดหอมหวนครับ และพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
ล
กเจริญจำต้องเดินตามกฎ วาสนาอนาคตได้รับบทต่างกัน ได้สู้ชีวิต ได้คิดได้ฝันในโลดโผนโจรทะยานชีวิตทุกวันไม่แน่นอน
จะชั่วจะดีอยู่กันที่มานะขันติวิริยะดังคำพระสั่งสอนเวทีชีวิตไม่ผิดเวทีละครฉากจบทุกตอนขอลาก่อนจาก ไกล
ติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับในท้องเรื่องพิษรักแรงหึง พบกับดาวตลกจากท่าข้ามครับ ลูกก๊อฟชวนชม และช่วงนี้พบและสัมผัสกับหัวหน้าผู้นำทีมงานพระเอกของท่านนักร้องของคุณนพรัตน์ ไม้หอมครับท่านเสียงปรบมือและรอยยิ้มให้การต้อนรับ
ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือ
โชคชะตา ฟ้าลิขิต ชีวิต เติบโต มา เกิดเป็นชายถ้าไรวิชา จะเกิดมา กันทำไม
ฝากไปด้วยช่วยเชียร์ครับ พระเอกหนุ่มในทีมงานอีกหนึ่งท่านครับ ฝากไปด้วยครับไอ้หนูยอดกตัญญูแห่งจังหวัดนนทบุรี เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าครับ
รับบท ทวีศักดิ์ มีน้องรักพิชิตชัย สี่ห้อง ของหัวใจ ไม่มีใคร มาจับจอง
ถือว่าปีนี้ประสบความสำเร็จนะคนขนาดเนี้ย น้ำก็ไม่ค่อยมีกันดูที่คนดูนั่งกันยังก็ข้าวโดนเพลี้ยเลยเป็นไง แต่ทางอย่างนี้จะมาถูกยังไง
สันทัด ทุกท่าที เพลงกระบี่เพลงกระบองเก่งกว่าใคร ไว้แค่คลอง คือกองชื่อเกลียงไกล
รางวัลของใครวะ เออขอบขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณแม่นะครับ อ๋อ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ
ขอบคุณแม่ จะอาสยาม
ขอบพระคุณครับ
ท่านนั้นงามทั้งกายใจ มอบรางวัล นั้นมาให้ น้ำใจ สุดแสนดี
นี่รางวัลจากแม่มาแล้วเดี๋ยวลูกต้องมีมาอีกเชื่อดิ ลิเกคืนนี้ดีครบรถ ถึงกำหนดหมดเวลากราบญาติมิตร
ไป จะรีบกลับไปไหนเนี่ย
เอาทำไมก็ดูทางที่ต้องรีบกลับก่อน ไอ้ห่าดูทางเข้าติดที่ผายกูยังไม่มั่นใจเลยกูจะเข้าดีไหมเนี่ย
ทำไม
โอ้โหขากลับกูกลัวโจรจะปล้นเหลือเกินแต่วันนี้เล่นง่ายนะสบายใจได้เลย
เพราะอะไร
คนยังไงก็ไม่ลุกหรอก
เราเล่นดี
ถ้าเป็นมึงมึงจะออกไหมล่ะ เป็นกูกูก็ต้องหาเพื่อนออกอะเอาจ้ะ
รับรางวัลก่อนปากดีมึงมานี่ก่อน
ขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณมากครับ
มานี่ก่อน
โอ้ยนี่ขอบพระคุณครับขอบพระคุณรองน้ำใจนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชม ชาวอ่างทองแสวงหานะครับแล้วก็แฟนคลับนพรัตน์ทุกสถานที่เลยนะครับที่
ครับผม ครับ
วันนี้ติดตามชมผลงานการแสดงนะครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
แล้วก็ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพนะครับ
ขอบพระคุณคุณแม่
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลย
ครับผม เล่นให้ดีนะวันนี้ปีหน้าแน่นอนปีหน้าไหว้ครูแน่นอนเลย
หาใคร
เอ้านพรัตน์จี้โธ่
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
โธ่หาดูได้ที่ไหนพระเอกลำออกมาจากคานอยู่แล้วไปรับรางวัลจากแม่ ไม่ใช่หุ่นเราอ้วนขึ้นไง
อ้วนกูสะออดสะองขนาดนี้
โอ้ยจะโอดจะอง หายไอคอกแคกแล้วปีนี้ตดไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย แล้วเกรงว่าทหารลิเกไว้ต้องทำสัญญาเลยนะแม่จะเอาลิเกชุดเดิมหรือเปล่ากลัวจะอยู่กันไม่ครบเหลือเกิน กูว่าต้องมีตายกันมาไง
ขอบคุณครับ
นี่ยายหญิงยังหาฟันปลอมไม่เจอเลยนะตอนนี้ ขอบพระคุณมากครับรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับ
ขอบพระคุณครับอ้าว
มาหลายสถานที่นะครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่จ้าอาสยามนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะครับเออเอ้ยรางวัลดีว่ะเฮ้ยทำสัญญา
ขอบคุณพี่จากชลบุรีนะครับพี่รัตดานะครับโอ้นี่เขาย้อยฮะ
ครับผม อ่าเข่าย้อยก็มาเออ แม่แม่มีทักร้อยไหมแม่เข่าย้อย
ขอบคุณครับ
นานนานนานๆจะมาเล่นแถวนี้ด้วย
วันที่ ยี่สิบนะครับพบกันที่วัดทองคุ้งนะครับพนัสนิคมชลบุรีนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ยี่สิบสองพบกันที่ผักไห่นะครับ ศาลพ่อแก่ศรีไพรนะครับ
ครับอ๋อยี่สิบสองตรงนี้เอง
อ๋อนี่ของใครนะ อ๋อขอบคุณเจ้าภาพนะครับน้องจ๊ะนะครับ
อ๋อ ครับผมขอบพระคุณมากนะครับเล่นให้ดีนะครับแถวแสวงหานี่เล่นให้ดีเลยนะ
ขอบคุณครับ ฮะ
เดี๋ยวถ้าเล่นดีๆเลยถ้าเล่นไม่ดีเช้านินทาชิบหายเดี๋ยวมึงก็ดูเจ๊ จริงๆแถวนั้นมึงดูเนี่ย
ขอบคุณนะครับวันนี้กำลังใจ
ขอบพระคุณพี่วันนะครับ
มากพอสมควรนะครับ
ครับถือว่าเยอะถือว่าเยอะนะ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับไม่มีท่านผู้ชมเลยนะครับมีน้อยนะครับวันนี้เยอะ
เคยมาเที่ยวที่เที่ยวที่แล้วเล่นที่เดิมไหมพี่ที่ที่นี่ไหม
เล่นตรงนู้นฮะตรงคนละที่
อ่า อ๋อถ้าตรงนู้นน้อยไปแปลกถ้าตรงนี้น้อยก็น่าจะน่าจะธรรมดา
เพราะ
กูก็ไม่มั่นใจว่าเอ้ยกูจะเข้าดีไหมวะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวนะครับพี่ผู้หญิงดีนะครับ
ครับครับ เออขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณอ่าขอบพระคุณคุณแม่อ๋อนี่ครับขอบพระคุณว่าที่ภรรยานพรัตน์
ขอบคุณมาก
ไม้หอม <coughs> ขอบพระคุณคุณป้านะครับแน่
นกกระทาครับนกกระทา
ของเขา ไปกินได้ได้แล้วกินแล้วต้องกลับไปซื้ออีกเนี่ย
เพราะอะไร
ตัวนิดเดียวเอง นกกระทาหรือนกกระจอกมึงดูให้ดีนะ ขอบพระคุณลงน้ำใจนะครับ เอ้ยพอได้เว้ย
และช่วงนี้ครับพบกับดาวยั่วสุดเซ็กซี่สันสนีลูกนนท์
เอาเงียบทำเหี้ยอะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ
อีโอ้ย
ตายแล้ว
ดูอีปิ๊กเขาเล่น
คนเยอะดีจังเลยงวดนี้นพรัตน์ยิ้มแก้มปีเลย สองปีที่แล้วมาดินแดง
ดินแดง อีจิไผ่ดูถือล่มที่เล็กกับนมมันอีก
มึงก็ช่างสรร
ข้างในมีใครอยู่ไหมคะ
อ้าวทำไมมีคนอยู่จะสร้างไว้ทำเฮียอะไรล่ะ ได้มาเดี๋ยวไปดูแป๊บ
มาหาพี่ใหญ่ค่ะ
เฮ้ยใครไปใครไปซื้อนกกระทาให้หมดทีที
พี่รัก
ว้าว น้องสาวสวยกว่าใครๆจะมองมองไปก็สวยแบบคนจีนน้องสาวสวยกว่าใครๆจะมองมองไปก็สวยแบบคนจีน
จริงเหรอคะ
อยากถามน้องอย่างจริงใจเธอมาหาใครหรืออีหน้าส้นตีน
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวถีบเลย
ไอสัตว์ตะหีบสิ
เออไอสัตว์ตะหีบ
อ่าใคร
เดี๋ยวมึงมันจะเหลือแต่หีบ
เอาเหี้ยกัดหีบซะเนี่ยมา
เนี่ย
ยืนอย่างนี้มาหาใคร
มาหาพี่ใหญ่ค่ะโอ้เข้าร่มก่อนก๊อฟเร็ว
หาพี่ใหญ่
เข้าร่มก่อนแดดร้อน
เขาลง เล่นอย่างนี้ไงเขาถึงหาอดิเทพอ่ะ
อดิเทพเล่นอยู่กับกูอีก
ใคร
อดิเทพอะยิ่งกว่ากูอีก
ปล่อยเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
แล้วมึงพูดถึงเขาทำไมล่ะ
อ่ะกูสนิทกับเขาเอง
สนิทกับใคร
สนิทกับเขาแต่เขาไม่สนิทกับกู มาหาใครนะ
พี่ใหญ่
รอแป๊บ
ก๊อฟ กินนกมาเยอะไหมมึงอะ
ทำไมอ่ะ
หมิ่นเหม็นนกในปากมึงมากเลย แดกนกไปเหรอ
กินนกหรือกินขี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ว่าไง
อีสายเดี่ยวเที่ยวดึกต้นตึกตอแหล
โอ้บอกบอกกูไม่อยู่
จิ๋มมา
เออบอกไม่อยู่บอกไม่อยู่
ขออภัยหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถให้บริการทางเพศได้ขณะนี้
พี่ใหญ่ปิดเครื่องหนีใช่เหรอเนี่ย
เชิญจิ๋มด้านใน
จริงเหรออยู่ใช่ไหม
อยู่จ้ะ
พี่ใหญ่คะพี่ใหญ่พี่ใหญ่
เดินดีๆอีจิ๋มระวังนะ เอาอีห่าจิ๋มแว่นเบี้ยวแล้ว
โอ้โห หูใหญ่จริงๆเลยใหญ่สมชื่อ
มึงหาเจอเหรอ
เจอสิ
เฮ้ย อย่าล้มไปโดนหัวเข่าเดี๋ยวก็นาเนอแตก
พี่ใหญ่เอาอะไรตีหน้าจิ๋มเนี่ย
ขอบเตียงเนี่ย ซุ่มซ่ามเข้ามายังไงเนี่ย
ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไรตีหน้าจิ๋ม
ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กรับแล้วขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับโอ้วันนี้รางวัล รางวัลทะลุเป้าดีจังเว้ย กูว่าพรุ่งนี้เราไม่ต้องไปไลฟ์สดหรอกเราอยู่เล่นที่นี่แล้วไลฟ์แม่งที่นี่สักวันไหม
พี่สาวด้วยนะคะ เขาให้มึงเล่นหรือไงล่ะ
เออนะกูสนิทเดี๋ยวกูคุยได้
มึงสนิทกับใคร
สนิทกับเจ้าของสวนข้างหลังเนี่ย กูอยากรู้มันคือต้นอะไรวะกูดูไม่ออกจริงวะ
เขาเรียกต้นแคต้นแค
ต้นแค
เออ
ไอ้ที่ผายใบยังไม่แคต้นเลยมึงดูที่จะคือว่าไง
มันกำลังผลิใบเข้าใจไหม
เออเขาผลิใบเดี๋ยวเขาจะออกใหม่ใบน่ะ
แห้งทั้งสวนเลยกูไม่
ขาดน้ำที่นี่เขาแล้งแสวงหาเขาแล้ง
เออไม่แรงแล้ว
น้ำเขาน้อย
มึงเชื่อกูไม่แรงหรอกในเมืองอะมาแรงอีตรงนี้เนี่ย
ขอบคุณป้าด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ หายทางเข้ากูไม่มั่นใจเลยไม่รู้ว่าไฟงานไหว้ครูหรือไฟงานศพที่วัดบ้านเพชรเลยเนี่ย
ขอบคุณออนไลน์จากอังกฤษด้วย
เข้าไปกูก็หวัดดีเจ้าภาพอย่างดีเลยกูก็นึกว่าพ่อจะอีกที่หายเข้าผิดงานสิกู
ไปเข้างานไหนเข้ามึงอะ
งานศพจริงที่หายก็บอกถึงไฟปุ๊บเข้าเลยเอาไฟงานกูก็เข้าเลย
มึงไม่ดูแหละถ้าไฟแบบนี้เขาเรียกงานมงคลไฟขาวๆไม่ได้
เห็น หวัดดีครับพ่อ หวัดดี ก็กูไม่รู้
ไอ้ชีพ
ที่หายติดไฟกูมากลางวันน่ะหวัดดีครับพ่อเอาไงลูกพ่อกูกินข้าวเสร็จเรียบร้อยพ่อลิเกลงเกลงเกอะไรลูกลงเกอะไร คือเออเขากำลังจะเผาแล้วลูกอ้าวเฮียลงเกอะไรวะ
ดีไม่เผามึงไปด้วยพี่ใหญ่ค่ะ จิ๋มอ่ะพี่ใหญ่อ่ะคิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานนาน
เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
หยุดไปหลายงาน
หยุดไหลงาน
จิบหายหยุดหลายงานจัดกูต้องลาข้าวข้าวสารจากกระถางธูปมาหุงกินแล้วเนี่ย
สบายดี พี่ใหญ่จิ๋มอ่ะรักพี่นะเมื่อไหร่พี่พี่จะรักกับจิ๋มสักทีนึงถ้าพี่ใหญ่รักจิ๋มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฟังก่อน คือเราจะพูดอะไรก็ได้แทนตัวเราว่าฉันหรือว่าหนูอะไรก็ได้อย่าไปเรียกชื่อเลยชื่อมันฟังมันยังไงไม่รู้
เฮ้ยไม่ได้พี่เนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้ไงเราอะไม่ทันสมัยเดี๋ยวนี้เขาก็เนี่ยนพรัตน์จะนบนบหนีเนี่ยจิ๋มจิ๋มจิ๋มไม่เป็นไรพี่เนี่ยไม่ยากเลย
เออ รู้แล้วแต่ชื่อเธอมันไม่น่ารักมันไม่ดี คือฟังชื่อเธอแล้วมันคิดน่ะเข้าใจไหม
จะคิดทำไมแล้ว
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นที่ชื่อมาหรอกมันเป็นที่เราอะนะไม่เกี่ยวกับชื่อ
เออ
อีจิ๋มเนี่ยเขาก็ชื่อของเขาปกติ
พี่ก็ เออ
ใครครับพี่นพรับรางวัลไหม
แน่แน่แน่ ไหนนู่น
ขอบพระคุณครับผม
ใครฮะ
บอส
อุ้ยถ้ายาวขนาดนี้ไม่ใช่ของผมหรอกเชื่อดิ
เออคงไม่ใช่ไอ้ก๊อฟหรอก
ขอบพระคุณครับโอ้ย ดีจังเว้ย ลืม
ไหนกูเห็นมึงเรียกพี่จ๊ะพี่จ๊ะอยู่ไหน
เขาดูไลฟ์เขาตีธุระเขาดูไลฟ์สดเออเขาเขาชอบเรายังไงวันนี้เขาไม่อยู่ดูวะ
เอ้าเหรอ กูนึกว่ามา เขาชอบเราก็ถึงได้หาเราแต่เขาดูไลฟ์สดสะดวกกว่า
อ่าได้เข้าใจเข้าใจ
มีอะไรว่ามา
พี่ จิ๋มมาเบื่อจังเลยจิ๋มจิ๋มเนี่ยอยู่คนเดียวหงุดหงิดงุนง่านหงอยเหงาพี่ไม่เชื่อนะจับจิ๋ม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหน้าเกลียดจิ๊บมา
มีไลฟ์สดด้วยนี่ไม่รู้กี่กล้องเลยเนี่ย
เออ ห้าว
เด็กๆเพียบเลยมาจับอย่างนี้มันไม่ดี
ทะเออ
ไม่เป็นไรพี่ถ้าไม่อยากจับจิ๋มนะหอมจิ๋มก็ได้
มัน โอ้โห
เออเอ๊ะ
ได้หายคิดถึงเลยได้หายคิดถึงกันไปเลย
เอ๊ะเจมเจม
ได้หายคิดถึงกันไปเลย
ไอใหญ่ไม่ถนัดกูแทนได้ไหม
มึงจะหอมจิ๋มเหรอ
หอมมึงกูไม่ได้จะหอมไอ้เหี้ย
ก็ฉันน่ะอยากแต่งงานกับพี่เนี่ยรู้ไหมผู้หญิงแถวนี้เนี่ยผู้หญิง
มันน่าเกลียดผู้ใหญ่เขาดูเยอะแยะไปมัน
ผู้หญิงแถวนี้เนี่ยเขา
เราลิเกมาจากกรุงเทพเล่นให้มันเรียบร้อย
เออ
เอ้าก็เขาว่าวาดฝันไว้ถ้าเกิดว่าได้แต่งงานกับพี่นะสบายเลย
งานเขางานใหญ่มันไม่ดี รู้แล้วเราก็เล่นแบบมุกอื่นก็ได้นะไม่ต้องมาเล่นจับอย่างนี้มันไม่ดี
เออ
ไม่อ่ะ
มันไม่ดี
โอ้ยไม่เป็นไรแล้ว
เนี่ยอ่ะ
เอาไม่เอาอายเขา กล้องเยอะแยะพี่โตแล้วเนี่ย
เออ ไม่แล้วแล้วเขาเป็นลิเกหลักด้วยมา
เออถ้า เมื่อสิบปีที่แล้วพี่กล้าเล่นแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องพี่กล้าแล้ว
โอ้ยสิบปีโอ้ยจะครึ่งคนแล้ว
ย้อนไปสักสิบปีเชียว
เออที่พี่พี่กล้าเล่นเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วมันไม่
แหม
ใช่
ดี
แหมไม่
ใช่ใช่
ไม่น่าเกลียด
น่าเกลียด
ตอน
นี่ไม่แม่เขามาเนี่ยจับเขามาเนี่ยเยอะแยะเนี่ยเขามา
น่าเกลียด จับน่าเกลียดโถ บีโอ้โห
นี่เหมือนจะจูนหาคลื่น
เต็มที่ อ่ะจับซีจับซีจับใช่ป่ะเพลงนี้ป่ะเพลงนี้ป่ะ
ไอ้กัน
อะไรปิ๊กมึงเนี่ยถ้าลงได้ปุ๊บจับจับเนี่ยมึงต้องร้องเพลงเนี่ยจับซีจับซี
พี่ดูมันดินี่มันเล่นลิเกแบบนี้แล้วหนูจะไปยังไงอ่ะ
เปลี่ยนเพลงไปสิ
เออเอาเปลี่ยนไปเชฟปะ อีเหี้ยสองปีแล้วแกะสามเพลง
ไอ้ก๊อฟ
ทำไม
มึงรู้ป่ะเพลงจะมาหากินเนี่ยแล้วมึงเล่นแบบนี้กูจะไปยังไงอ่ะร้องเพลงหัวใจกูทั้งนั้นเลยนะ
มึงก็ มึงก็หาเพลงใหม่ๆที่ขันหูไม่เอาแล้วนะ
เปลี่ยนเพลงไป
เออได้
เออ ชอบมา
ไอ้ไอ้ก๊อฟ
ชอบมา รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย
แย่แล้วโหดูดิดูดิโห ดูดิ
ชอบไหม
สองเพลงสามเพลงหมดเลยแล้วหนูจะร้องอะไรอ่ะแล้วร้องได้แค่นี้จะเป็นไรไปอ่ะดูดิก๊อฟอ่ะโอ้ย
มึงก็ร้องเพลงอื่นไปสิของพุ่มพวงเขาก็ดังอ่ะเพลงไอ้ไอ้หอยถางไปนิดอ่ะ
เฮ้ยหอยห่าง
เออเนี่ย
ไม่ยากหรอกกูไม่โง่อย่างมึงนี่ล่าสุดไม่มีงานกูนอนแกะเพลงมาแล้วเพลงใหม่ล่าสุด
ก็คงต้องได้เหี้ยหยุดนานขนาดนี้
เออโถอีควายชอบมาชอบม้าไม่ร้องหรอกทับทางโถ
ดีมาก เต็มที่ จัดมา
ชอบมาชอบมา
นั่นไงอีเหี้ยเอาจนได้
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้อ่ะถามนั่นอย่างนี้แหละชอบมาชอบมาอ่ะชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบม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 าถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก
ปัดโทษ ไอ้ร้องชอบหมาไปลอยหน้าลอยตา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็เข้าจมูกไปทำไงอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเข้าจมูกพี่
อันนี้เนี่ยเนี่ยปิ๊กนี่นะ
โอ้โห โอ้โห ไอ้ก๊อฟ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นพรัตน์แล้วมึงบอกเข้าจมูก
ไปเยี่ยวต้องเอาแหนบไปด้วยอ่ะ
โอ้โห
โธ่
โอ้โหจูจูด้วยมีจูจูด้วย ถ้าเล็กขนาดนั้นนะพี่นะหนอนใบชา
เอาที่ตั้งแต่
เล็กมาก
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
แต่แม่มึงสิ
ร้องเพลงจัด
ไป
มกรากุมภาพันธ์จ้า
ขนาดนี้เลยให้กูร้อง
เอาที่เสียงมึงเสียงมึงเหมือนพรพันธ์เอากูชอบ
มกราคมพามีนามีนาเมษา
โอ้โหเพี้ยนเพี้ยนโดยธรรมชาติ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงเดือนว่าก็เร็วกากลับมามกรา
ยเหี้ย ร้องเพี้ยนโดยธรรมชาตินี่ถ้ามึงร้องเองดังเลยเนี่ย
เนี่ย เขาสโลแกนเขาต้องร้องเพลงเพี้ยนพี่จักเขาก็บอกอยู่ว่าเขาร้องเพื่อความสนุกสนานเพลงนี้ต้องเป็นแนวนี้เสียงแบบนี้เนี่ยกูเงาเสียงจ้ะ
มึง มึงเครียดอะไรป่ะกูถามจริง
เครียดอะไร
มึงบ่นเหมือนมึงเครียดอะไรอยากระบายเอาใจเต็มที่เขาเรียกว่า สิงหากันยา
ไปได้แล้วหมดเวลาแล้ว
ไป
ถ้าชอบก็บอก
นั่นไง
อ้าว
ไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไหม กูลิเกล็อกไอ้
มกรากุมภาแล้วยังกลับมาชอบหมาได้อีกอะ
ตอบได้เหรอ ไม่ไม่ไม่พูดไม่
เออถือไว้ทำไม ไงปีนี้เอาไม้หลวงไม่รู้ตัวแล้ว เฮ้ยปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
กูว่าแล้วลืมไม่หน่อยลืมพวกเรา
เฮ้ย มึงพาหัวหน้าไปเช็คไปเช็คมั่งนะ
เออยืนใช่ไม่ก็ไม่มี
จิ๊บ ไม่ถือกันตัวไหม
เอ้ย
คุณนึกว่ากูใส่ไวเลสอยู่
โอ้โหมีไวเลสมีไวเลส
โย
ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ไม่ชอบฉันแล้วพี่ตอบฉันเลย
ไม่เป็นไรครับจ่ายแล้วช่างมันเถอะเล่นผิดช่างถูก
เออ
ไป
ถ้าไม่รักแล้วจะปั๊ม เป็นไรอ่ะเป็นไรเฮ้ยนี่ก๊อฟองลงองลงองลงไอ้ก๊อฟองลง
อุ้ยกระเทยสูงอายุด้วย
ไอ้ชิปมึงไปว่าเขาก็เทยแก่
เฮ้ย เก็บตูดไว้ตดเถอะบอสเชื่อเลย
เฮ้ย
เลิกซะเลย
เขายังไหวอยู่
อ๋อเวลาเขาปั๊ม
เออ
ยืนกูนึกความดันขึ้น
ไม่รักใช่ไหมปั๊บ
เดี๋ยวผมจัดเอง ดูไว้ ขออีกทีไม่ทัน ขอเน้นๆเลย ไอ้เบนลัว เฮ้ย
ไม่มีหนีบด้วย
เฮ้ยลงไปอยู่นะ
เฮ้ย ไอ้ก๊อฟนี่มึง
กัดไปเลยนะผัว
มึงเก่งปากให้ดีหน่อยสิ
ทูนหัวของเบา
ตัวหนูของเปล่า
นพรัตน์
มึงนี่เล่นไม่เลิก เออ
อ่านพรัตน์
เออ
นพรัตน์
เฮ้ย ไปแล้วพี่ยาย
ไป
ติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับ